สวัสดีครับ ผมนพพร ทองมีครับ
ผมวิชิตเยื่อปุย วันนี้ขอนำทุกท่านเข้ามาสู่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ เป็นการพบกันของมวยคู่เอกประจำสัปดาห์ แอ๊ดดำทีเด็ด 99 ปะทะดอกไม้เงินปอพงสว่างนะครับ
มุมแดงครับ ดอกไม้เงินปอพงสว่าง มุมน้ำเงินแอ๊ดดำทีเด็ด 99 ดอกไม้เงินปอพงสว่างครับ มวยดีมาจากมหาสารคาม ส่วนแอ๊ดดำทีเด็ด 99 มวยเข่ามวยดังจากบ้านโป่งราชบุรีครับ
สำหรับคู่นี้ก็น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ คือทั้งคู่ไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับ วันนี้ก็มาชกกันในพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์นะครับ ดอกไม้เงินนั้นเป็นมวยที่กองแก๊งมาก่อนครับ จนล่าสุดเริ่มกลับมาแข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟอร์มล่าสุดชนะเฉลิมขาวเกียรติเฉลิมก๊ก แล้วล่าสุดมาแพ้ดินเนื้อทองปอพานทักษิณ ในขณะที่แอ๊ดดำทีเด็ด 99 นะครับ ค่ายนี้ผลิตยอดมวยยอดฝีมือมาหลายคน มวยเข่าฉกาจฉกรรจ์ ฟอร์มหลังของแอ๊ดดำนะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกับโรบินสันสิทธิ์สออึ่ง และล่าสุดมาเฉือนชนะโรบินสันได้อีกครั้ง
จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับ ยังไม่ออกลีลาครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ อายุห่างกันประมาณ 2 ปีเศษๆดอกไม้เงิน 19 แอ๊ดดำ 17 ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งทั้งคู่ครับดอกไม้เงินหลานของดอกไม้ไฟครับ ติดลักจ่าตุ วันนี้มาถอดมงคลเองด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาอีกแล้วครับ ค่ายปอพงสว่างหลังจากไปสนใจกีฬากอล์ฟอยู่พักหนึ่ง แต่ตอนนี้กลับมาสนใจมวยอีกครั้งหลังลูกๆหลานๆในค่ายเรียกร้องนะครับ
ก็เริ่มออกอาวุธกันบ้างแล้วนะครับ ในยกแรกกรรมการก็สั่งให้ชกกันอีก ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับสำหรับคู่นี้สำหรับค่ายปอสว่างนะครับ ชอบตระกูลดอกไม้เป็นพิเศษอันหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ สมัยก่อนโด่งดังก็คือดอกไม้ป่าปอพงสว่าง ซ้ายผ่านตลอด แล้วก็มาเป็นดอกไม้ไฟต่อสิทธิชัย คนต่อมาก็เป็นดอกไม้ทอง คนนี้ครับวันนี้ครับที่เรากำลังรับชม ดอกไม้เงินปอพงสว่างนะครับสำหรับนักมวยคู่นี้ครับ
จดจดจ้องจ้องครับ
แอ๊ดดำนั้นก็ถนัดในเชิงตั้งรับอยู่แล้วครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง
ถีบยันไปแล้วครับ
ยืนยันแล้วแอ๊ดดำหมดยกที่หนึ่งนะครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
ก็นี่เป็นไฮไลท์ครับเป็นไฮไลท์ของทั้งคู่ครับ
ดูภาพช้านะครับ แอ๊ดดำเตะซ้ายครับ
โอ้เตะซ้ายไปเข้าไป พี่เลี้ยงก็ยังสอนนักมวยอยู่ดีครับโอ้โห เทรนกันมาดีเหลือเกิน สำหรับโรงเรียน วัดราชบพิตรนะครับร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาศิษย์สมาคมศิษย์เก่าสมาคมผู้ปกครองและคณะครูโรงเรียนก็ร่วมจัดงานล่าพิษคืนสู่เหย้าครั้งที่ 120 วันเสาร์ที่ 2 มีนาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนวัดราชบพิตรไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับ ขอแล้วก็
และขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนศรีบุญญานนท์นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ร่วมพบปะสังสรรค์กันที่ลานอเนกประสงค์นะครับ วันที่ 31 มีนาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ มาติดตามชมยกที่ 2 ครับ
เริ่มออกอาวุธกันแล้วนะครับแอ๊ดดำกับ ดอกไม้เงิน ดูจังหวะเตะซ้าย ต่อยเตะขวาแล้กกันนะครับโอ้โห
โอ ย
คู่นี้ถือว่าเป็นนักมวยที่น่าจับตามองครับ
แอ๊ดดำเตะขวา
มียิ้มท้าทายครับโอ้โห
รอกันนะครับ
โอ้โหเตะซ้ายหนังเพี้ยเลยครับจังหวะนี้เอาเข้าไปเอาเข้าไป เตะซ้าย
จดใจก็แอ๊ดดำเตะซ้าย
ไอ้มีหลอกครับโอ้โหถือว่าเป็นมวยเชิงดีกันทั้งคู่นะครับ น่าจับตามองเหลือเกินสำหรับคู่นี้นะครับ
แอ๊ดดำจดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับ ยังไม่ออกหมัดสักที
นี่เป็นการส่งสัญญาณแล้วนะครับโอ้โห
โอ้เตะซ้าย
มวยถือว่าเป็นกีฬาที่น่ากลัวแต่ก็อยากให้ลูกๆหลานสืบทอดกันไว้นะครับ
ครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ
สับศอก ถ้าโดนจุดอันตรายนี่ถือว่าถึงกับเลิกได้เลยครับสำหรับมวยคนนี้เอามาพึกได้ครับ
ครับอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยครับมวยแบบนี้
โอ้โหนี่โอ้โหมีออกอาวุธแล้วครับแอ๊ดดำน่ากลัวจริงๆนักมวยจากราชบุรีครับ เป็นสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดได้เลยครับ
ปกติขายโอ่งอยู่ครับ
ปกติใครโอ้วันนี้มาต่อยมวยแล้วครับโอ้โห ก็
ดำ
จดจ่อนะครับ
จดจ้องจ้องกันอยู่ครับ ไม่ออกอาวุธสักทีครับ
ก็ท่านผู้ชมก็สามารถเปิดมาดูรับชมได้ทุกวันอาทิตย์นะครับโอ้โห
ตั้งแต่เวลาช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปครับ ดำจดจบเตะขวา
เตะโอ้โหโอ้โห
ต่อยขวาโอ้ตันทองครับ
มีแตกกันแน่ครับจังหวะนี้เป็นการส่งสัญญาณแล้วนะครับโดนจุดอันตรายอตลอนะครับโอ้โห
แตกแล้วครับ โอ้แตกแล้วครับแอนตาซินจ่ายแล้วครับ 500 ครับ
น่ากลัวจริงๆโอ้ แอนตาซินได้ทำงานแล้วนะครับสำหรับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหเลือดไหลอย่างน้ำประปาครับ
โอ้ยต่างคนต่างโดนครับโอ้โหไหลเป็นสายน้ำเลย
โอ้แทงเข่าอีกทีโอ้โห
โอ้โหมันจะเป็นการเปิดแผลให้กว้างหรือเปล่าครับดอกไม้เงินโอ้โห
เอามาเขาแอ๊ดดำบอกมาโอ้หมดยกซะก่อนครับ
หมดยกที่สองเลยครับ
น่าเสียดายครับกำลังสนุกครับ
โอ้พี่เลี้ยงก็ โปะวัสลินกันเต็มที่ครับ
โอ้โหใช้วัสลินหมดตลาดเลยครับอย่างนี้
โอ้ โหสลิงหมดตลาดเลยครับ
โอ้
โอ้นี่มาดูจังหวะไฮไลท์จังหวะเตะแลกกันนะครับโอ้โห
เตะ แทงเข่าครับแอดดำแทงเข่า
แทงเข่า เดี๋ยว
เตะซ้าย เตะ จังหวะแตกน่าจะเป็นลูกนี้ครับ
นี่ขวา นี่นะโดศอกเนี่ยครับโอ้โห
นี่แหละครับโอ้โหลูกนี้นะครับ
แหลมอย่างกับไม้จิ้มฟันเลยนะครับโอ้โห
โอ้โหพ่อหนุ่มศอกแหลมนะครับ
พหนุ่มศอกแหลมศอกคม โอ้โห น่ากลัวจริงครับโอ้โห
นี่ครับโอ้โห น่ากลัวครับเด็กๆอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับตีกันอย่างนี้
โอ้เนี่ยนะครับ เล่นกันได้แต่อย่าเอาถึงตายนะครับ โอ้โห น่ากลัวอย่างเงี้ยเนี่ยศอกเนี่ยจังหวะศอกเนี่ยครับโอ้โหโดนไปที่คิ้วซ้ายนะครับของแอ๊ดดำก็ได้แผลกันแล้วครับได้เลือดสงครามโลก
โอ้ ปึ้งครับโอ้โห ขอเชิญนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยบูรพานะครับร่วมพบปะสังสรรค์กันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา
แปะ
ที่โรงแรมเทาทองนะครับตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ผมก็ได้เลือดไปกันแล้วนะครับแอ๊ดดำจากอำเภอบ้านโป่งราชบุรี
มาชมยกที่3ต่อแล้วครับ
รอบนี้จะเป็นยังไงต้องมาติดตามกันครับเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ อ๋อเริ่มมีอาวุธมา
แอดดำเตะซ้ายเตะเตะโอ้โห้
โอ ยเตะขวา ทีของ
แทงเข่าอ้าวโอ้คุกวงในแล้วครับกอดกอดตีเข่า
โอ้โหคนไทยรักกันครับต้องกอดครับกอดแล้วอย่าเข่าครับโอ้โหติดเชียร์กรรมการจับแยกครับ
ติดเชือกครับติดเชือกครับกรรมการแยกออกมานะครับ กลับเข้ามาจดจ้องกันใหม่ครับ
โอ้โห
เตะไปโอ้โหแอดดำทิ้งศอกครับ
แลกกันไปแลกกันมา ดอกไม้เงินว่าไงดอกไม้เงิน ดอกไม้เงินเตะเข้าไป
เตะซ้าย แทงเข่าคุกวงไหนแทงเข่าแอดดำดอกไม้เงินว่าไงแทงเข่าแอดดำแทงเข่าอีกแล้วครับ
โอ้โห นับว่าเป็นมวยที่น่ากลัวทั้งคู่เลยนะครับ แอ๊ดดำเริ่มออกฤทธิ์แล้วครับบ้าเลือดแล้วครับยิ่งออกเลือดยิ่งดุครับโอ้โหเลือดแกทำให้กระตุ้นอะดรีนาลีนให้หลั่งแหละ
โอ้โห เอาแล้วครับบ้าเลือดแล้วครับแอดดำแทงเข่า
หลังแรกเข่า โอ้
ต่อย
โห
ต่อย ต่อยเข้าไป
ต่อย
โอ้
มีเข่าซ้ายแถมนะครับโอ้โห เอาแล้วโอ้โหมีมาเข่าเอาว่าไงครับมีเริ่มเซครับเริ่มเซว่าไงครับโอ้ยเซโอ้ล้มไปแล้วโอ้โห
โอ้โหกระโดดแทงศอกครับ เอ้าโดนไปแล้วครับโอ้โหดอกไม้เงินครับ
โอ้โหแอ๊ดดำน่ากลัวจริงๆครับจังหวะนี้ครับโอ้โห
ลงไปให้กรรมการนับ 8ครับโอ้โห
แกดุจริงๆครับโอ้โห เอาละครับน่าสนใจครับอีกคนได้แผลอีกคนได้นับ ศอกศอกศอก ศอก แม่ไม้มวยไทยมีศอกโอ้โห
โอ้ย
นับว่าเป็นกีฬาที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะ
โอ้ศอกโอ้ผัดกันแลกศอกแล้วครับตอนนี้
ดอกไม้เงินว่าไงดอกไม้เงิน ป้องไว้อยู่ตั้งรับ
โอ้ต่างคนต่างเลือดแล้วครับตอนนี้
แต่แอดดำนี่ยอมรับว่าแกดุจริงๆครับ
ดุมากนี่ครับดูหน้าแกนะครับ
โอ้โหนักมวยจากบ้านโป่งราชบุรีนะครับ ต่อย
ต่อย
ผ่านกันแรกครับนี่ครับเสน่ห์มวยไทยเจ็ดสีนะครับโอ้โหกอดกันครับ
อยู่ตรงนี้ครับนะ
เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวกอดเดี๋ยวต่อยโอ้โห เป็นกีฬาที่รักกันดีเหมือนกันโอ้โห
แทงเข่าครับแอดดำแทงเข่า
จดจ้องกันอยู่ครับ
กอดกันครับกอด
กอดเข่ากอดเข่าโอ้โห
โอ้โห แหมแหมแหม
ไม่มีกีฬาไหนจะ รักกันเท่ากีฬานี้แล้วนะครับคุณนพพร
กอดกันอย่างเดียวนะครับ
โอ้โห มีเตะตัดล่างครับโอ้โหดอกไม้เงิน
อ้าวลงไปนอนแล้วครับแอดดำ
กรรมการให้ชกต่อนะครับโอ้
โอ้แทงศอกเข้าไปโอ้โหลูกนี้
ย ได้เลือดกันหมดครับโอ้โหนี่มันสม
อ้าวหมดยกแล้วครับโอ้โหใจเย็นใจเย็นครับ
โอ้โห
โอ้แอดดำ
แอดดำ
ดูท่าจะมั่นใจครับลูกนี้ครับ
มั่นใจครับสำหรับยกนี้เป็นของเขาจริงๆครับ
ได้นำ8ไปแล้วครับ
พี่เลี้ยงให้น้ำกันใหญ่นะครับ
โอ้โหครับแผลแตกครับโอ้โหวัสลีนมาทั้งแผงเลยครับ
นี่คือเสน่ห์ของมวยไทยเจ็ดสีครับฉีกแหลกแหกทุกความมันใครไม่ได้ดูหรือเป็นโรคหัวใจเอามือปิดตาไว้ได้นะครับโอ้โห
โอ้โห
ดูจังหวะไฮไลท์อีกฟันศอกเข้าไปโอ้โหกระโดดฟันศอกแอดดำสวนกลับมาแทงเข่าต่อยทีเซเลยครับโอ้โหแต่แก
นี่ครับ กระโดดตีศอกลูกนี้ครับ เตะลูกเนี่ยครับล้มไปครับ
ดีว่าแอดดำมีสปิริตนักกีฬา
น้ำใจนักกีฬาดีมากครับ
แอดดำแกได้เลือดแล้วแกบ้ามากครับ
หลังจากนั้นยังไม่จบนะครับความเจ็บมันเลยมาแล้วครับนี่คือหัวใจของนักสู้จากเชียงยืนมหาสารคาม และเมืององค์ราชบุรีนะครับ
สำหรับวัน ที่ 2 มีนาคมนี้ครับศึกวันเชิดชูเกียรตินายขนมต้มจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงจะมีก้องฟ้าอูดดอนเมืองเพชรมงคลกอเทพสุทินน้องอั๋นสศิประภายิมนักมวยเขมรและพม่าอีกคับคั่งครับเราขอยกความมันมาบนเวทีนี้
มาชมต่อยกที่4นะครับ อีก2ยกนี้ลุ้นกันนะครับคู่ดูเดือดแห่งปีเป็นไปได้ครับ เป็นการใส่เลือดสาดเลือดใส่กันนะครับ
ของดอกไม้เงินกับแอดดำทีเด็ด 99
โอ้ จับคว่ำไปแล้วครับ
ทั้งสองคนนี้มีสภาพร่างกายที่ฟิตมากครับต้องนับถือแกเลย ต้องนับถือว่าจิตหัวใจความเป็นนักมวย สาดเข่าใส่กันโอ้โห
ต้องชมหัวใจครับต้องชมหัวใจนักสู้ทั้งคู่ครับ จดจ้องจ้องเกมเริ่มผ่อนแล้วครับหลังจากออกอาวุธกันมาหนักครับ
แต่แอดดำนี่ถือว่าเป็นมวยฝีมือนะครับไม่จำเป็นแกไม่ปะทะแล้วครับโอ้โหแต่แกก็ตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่น
ดูมีชั้นเชิงนะครับ
มีเข่าของดอกไม้เงินไว้บ้าง
กรรมการจับแยกก่อนครับจังหวะนี้
จับแยกโอ้โห เป็นมวยที่กอดกันบ่อยนะครับ
เป็นเกมไหมครับ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นครับ
เอาละครับว่าไงครับ
โอ้โหฮุกเข้าซ้าย
ดอกไม้เงินเข้าใส่ดอกไม้เงินเข้าใส่เข้ามุม แอ๊ดดำหนีออกจากมุมมาแล้วครับเตะแลกกันแลกโอ้โห
โอ้โหดอกนี้เข้าไปเต็มซิมปีเลยครับ
เข่ากับหมัดเข่ากับหมัดมวยเข่ากับมวยหมัด
โอ้โหดู จำไม่ได้เลยครับว่าแอ๊ดดำดูหน้าเลยครับ
โอ้โหเลือดแกไหลมาตั้งแต่หน้าผากทั้งคู่นะครับโอ้โห
เต็มไปด้วยเลือดนะครับ
นักมวยเขินบอกรักกันหรือเปล่าครับหน้าแดงเหลือเกินโอ้โห
โอ้โห
ว่าไงดอกไม้เงิน ดอก
กอดกันแล้วครับ
แอดดำรวบไว้ก่อนโอ้โห
กอดกันอีกแล้วครับคู่นี้
วันนึงแกกอดกันหลายรอบ
ครับ
ดูหน้าของแอ๊ดดำนะครับโอ้โหแกอาบไปด้วยแต่ก็ถือว่าเป็นงานหนักของดอกไม้เงินอยู่ดีครับที่โดนนับไปแกต้องเรียกคะแนนกลับมาให้ได้ครับแล้วเป็นไงครับโอ้โหกอดกันอีกแล้วครับ
กอดกันอีกแล้วครับ
ว่าไง
โดนน้ำแปะไปช่วงยก2ครับ
กรรมการว่าไงครับอ๋อ
กรรมการแยกออกมาครับ
ว่าไงครับโอ้โหให้มาหาแพทย์สนามครับ
โอ้โหเป็นครั้งแรกครับ
โอ้โห นับว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่ ต้องพบแพทย์สนามทั้งคู่ครับโอ้โหถือว่าเป็นมวยที่
ดูเดือดเผ็ดมันนะครับ
ดูเดือดครับ แพทย์สนามได้ทำงานแล้วครับโอ้โหได้ทำงานกันทุกอาทิตย์ครับ
โอ้โหเต้นกันใหญ่ครับนักมวย
โอ้โห
ผมยังไหวผมยังไหว
ยังไหวอยู่นะครับโอ้โหดอกไม้เงินนะครับโอ้โหแอดดำ
แพทย์สนามว่าไงครับต้องรอดูครับ แพทย์สนามบอกชกได้ทั้งคู่ครับ
ได้ครับว่าไงครับมาชมกันต่อครับ
มาชมกันต่อเลยครับ แอ๊ดดำเตะซ้าย ดอกไม้เงินต่อยต่อยแอ๊ดดำเตะเข้าไป จะจ้องกันอยู่ครับเกมผ่อนนะครับ ดอกไม้เงินต่อยไป เตะไปอีกดอก
คู่นี้แกไม่ยอมกันจริงๆนะครับโอ้โหกอดเข่ากอดเข่าอีกแล้วครับ กรรมการจับแยกไปก่อน เริ่มเข้ามาใหม่ครับโอ้โหดอกไม้เงิน
โอ้ช่วงปลายยกครับ
เจอหมัดของ โอ้โหดอกไม้เงินว่าไง
โอ้โห ยังไม่หมดกันจริงๆครับคู่นี้
ออสแอดดำ โอ้โหกรรมการหมดยก
โอ้หมดยกที่ 4 ครับ
ที่สี่ครับ
โอ้มั่นใจกันทั้งคู่นะครับ อ๋อดูครับดูกระดาษผู้ภาคครับ
โอ้ เลือดมายันผู้ภาคครับ
เลือดกระเด็นมาเลยครับ
โอ้โห เลือดสาดจริงนะครับ
โอ้ย
คู่นี้
มาชมไฮไลท์กันครับ
ก็อย่าลืม โอ้โหดูหน้าแกอาบไปด้วยเลือดนะโอ้โห
จังหวะนี้ โอ้โห
หมัดตรงของแอ๊ดดำนะครับ
ดอกไม้เงิน
เข่า
โอ้จะต่อยไม่ได้ครับ
เป็นไงครับ
เตะเข้าไปครับ
ดอกไม้เงิน
แอ๊ดดำกระโดดแทงเข่าโอ้โดนศอกลูกนี้น่ากลัวเหมือนกันครับ
แอดดำเข่า โอ้ ย อย่าลืมนะครับวันที่ 22 นี้มีนาคมนี้นะครับศึกวันเชิดชูเกียรตินายขนมต้มจัดกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงจะมีก้องฟ้าอุดรเมือง เพชรมงคลกอ เทพสุทินน้องอั๋นสถิปภายิมนักมวยจากพม่า ครับข้างบนเวทียกกันไปดูบนเวทีครับยกที่5ใครจะอยู่ใครจะไปดูกันที่ยกนี้นะครับ
ยกสุดท้ายแล้วครับยกนี้
โอ้โหแต่ก็ถือว่าสู้ได้สมน้ำสมเนื้อสำหรับดอกไม้เงินและแอ๊ดดำครับ
สมก็เป็นรองคู่เอกนะครับวันนี้
ได้แผลฝากพ่อแม่กันทั้งคู่นะครับโอ้โหดอกไม้เงินแกก็โดนนับไปครั้งหนึ่งครับตอนนี้คะแนนของแอ๊ดดำน่าจะเป็นต่ออยู่พอสมควรครับ กรรมการให้จับมาให้แยกชกกันใหม่ครับ
แอดดำเตะเข้าไปครับ ดอกไม้เงินต่อยเข้าไป
ดอกไม้ ถูกต้อง นับว่าเป็นมวยที่เหมาะสมกับเงินล้านทั้งคู่ครับ1.2 ล้านนะครับสำหรับเงินรางวัลคู่นี้
คุณยุทธครับน่าเป็นมวยดุเดือดแห่งปีครับคู่นี้
ผมว่ามีโอกาสสูงเลยครับที่จะได้เป็นมวยดุเดือดแห่งปี
ดูจากเลือดแล้วครับเต็มเวทีครับ
โอ้แค่เลือดนี่ก็
ไปยันผู้ภาคเลยครับ
โอ้โหมายันผู้ภาคเลยครับเช็ดเลือดไม่ทันเลยครับ ลงเวทีไปต้องเตรียมผ้าเช็ดเลือดไว้เลยนะครับแล้วเป็นไงครับโอ้โหกอดกันครับรักฉันนานๆครับกรรมการต้องมาจับแยกเลยนะครับโอ้โหแต่ว่าสถานการณ์นะครับก็บีบให้ดอกไม้เงินต้องเดินบีบเดินบวกนะครับเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกแต่ดูแล้ว แอ๊ดดำก็ยังไม่สะทกสะท้านแม้ว่าเลือดจะอาบหน้านะครับ
ยังต่อยกันอยู่ครับ ดอกไม้เงินต่อยเข้าฝาลูกนี้ครับโอ้โหทำเป๋ครับทำเป๋ อุ้ยโดนอีกหมัดครับต้องจับเลยครับลูกนี้
โอ้โหแม่พี่เลี้ยงทีมงานแอ๊ดดำหัวใจแทบจะวายแน่นะครับต้องลุ้นเสียงระฆังให้ดังเป้งแน่เลยครับโอ้โหแต่ว่าหมัดของดอกไม้เงินยังไม่ดีพอจะสะกดแอ๊ดดำให้ลงได้นะครับนักชกวัย19 ปีโอ้โห
โอ้โหยังจดจดจ้องจ้องครับ เชื่อว่านะครับได้ใจของแฟนมวยไปเลยครับไม่ว่าผลคู่นี้จะออกมาเป็นยังไงครับดอกไม้เงินนี่ แทบจะเดินไล่สี่ทิศเลยนะครับแต่ยังไม่เข้าเป้า เข้ามาสู่ช่วงปลายยกแล้วครับ
เป็นไงครับ ต่อยกันทั้งคู่แลกกันแล้วครับโอ้โหเข้าสู่ปลายยกนี้ดอกไม้เงินเดินแลก เต็มที่ครับโอ้โหเนี่ยฟึดฟัดฟึดฟัดโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไม่โดนหวาดเสียว ตัวแอ๊ดดำนะครับถึงจะเป็นนักชกผิวสีแต่ว่าหน้าแกก็แดงเถือกไปด้วยเลือดเลยครับโอ้โหฟันศอกไปเลยครับดอกไม้เงิน
โอ้โหลูกนี้ แต่ไม่ดูเลือด
ยอมรับว่าเป็นมวยที่ดุเดือดจริงๆครับต้องยกมือให้คู่นี้ยกนิ้วให้คู่นี้เลยครับโอ้โห
คุณยุทธใช่แอ๊ดดำไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่แน่ใจครับ เข้าสู่ช่วงปลายยกนะครับผู้บรรยายก็โดนไปด้วยครับ
ผม
ทั้งคุณมิทยุทธแล้วก็ผมนะครับ เพราะว่านักมวยหมุนไปรอบๆเวทีครับเลือดกระเด็นมาเต็มเลยครับ
โอ้โห โอ้โหเป็นไงกันแรกกันดีเหลือเกินผมมองไปก็ขายคุณนพพร
หมดยกแล้วครับโอ้โห
จบแล้วครับ ปรบมือให้กับคู่ละเลงเลือดคู่นี้ด้วยครับสมแล้วครับที่เป็นนักสู้หัวใจสิงห์จบเกมก็กอดกันครับเป็นพี่น้องในวงการเดียวกันครับโอ้โห
นะครับ เพื่อนกันที่ดีครับ น้ำใจนักกีฬามีมากครับ
กรรมการก็
ลองดูครับ
กำลังเก็บผลคะแนนนะครับ
ออกฝ่ายไหนครับ
ก็ชี้ไปด้าน
อ๋อมุมน้ำเงินครับ
มุมนึงครับแอ๊ดดำทีเด็ด99นักมวยจากเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับโอ้โห
เป็นฝ่ายชนะไป
ก็ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ฉีกทุกความมันก็เปิดมาดูได้ทุกวันอาทิตย์